สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า Lamborghini ตัว Huracan Evo ขับ 4 นะครับนี่เลย ผมบอกเลยว่าใครที่รอชมคลิปซุปเปอร์คาร์วันนี้จัดให้แล้วนะที่สำคัญคันนี้ มีจะขายด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะว่าคันนี้รายละเอียดของแต่งมีอะไรบ้างแล้วออปชั่นคันนี้ทางเจ้าของเขาติ๊กออปชั่นอะไรไปบ้างแล้วก็ที่สำคัญขายเท่าไหร่นั้นเพื่อนนี่เดี๋ยวพาไล่เลยกันเนาะคันนี้อยากจะบอกว่าเป็นตัว Huracan ตัว Evo ขับ 4 นั้นเพื่อนเดี๋ยวไล่ของแต่งเลยอย่างกันชนหน้าคันนี้ก็มีทำการเปลี่ยนนะครับเป็นกันชนหน้า Novitec เป็น Forged Carbon นั้นเพื่อนผมไปดูนี่ เอาจริงตั้งแต่ไปถ่ายตัว Huracan Evo ขับ 4 มาผมยังไม่เคยเจอใครที่เปลี่ยนกันชนหน้าเป็น Novitec Forged Carbon เลยนะทุกคนเห็นปะตรงเนี้ย คีบตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบเป็น Forged Carbon เลยทุกคนดูแบบสวยงามมากเลยเห็นปะพวกลิ้นตรงเนี้ย เป็น Forged Carbon หมดเลยทุกคนเห็นปะ เนี่ยอยากจะบอกว่าคันนี้จะเป็นชุดแต่ง Vorsteiner แล้วก็ผสมกับตัว Novitec นั้นเพื่อนเห็นปะดูเดมันดูแบบเข้ากันมากดูลงตัวมากเลยแล้วฝากระโปรงคันนี้ก็มีทำการเปลี่ยนด้วยนั้นเพื่อนก็เป็นฝากระโปรงของ Vorsteiner นะครับนี่ เห็นไหม คันนี้เป็นฝาทรง Vorsteiner นะครับทุกคนนี่ แล้วก็สีคันนี้อยากจะบอกว่าเป็นสีเหลืองพิเศษนั้นเพื่อนคันนี้ก็ทำสีเพิ่มมาอีก 1,600,000 บาทนะครับทุกคนนี่อันนี้คือเป็นออปชั่นนะเรื่องสีด้านหน้าก็จะมีพวกเซ็นเซอร์4จุดประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างนี่ อย่างแก้มด้านข้างก็เปลี่ยนนั้นเพื่อนนี่แก้มด้านข้างก็เป็นคาร์บอนของ Vorsteiner นะครับนี่เป็นไง บอกเลยว่าเป็นแลมโบที่แต่งแบบสวยมากเลยทุกคนคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อนิดนึงเนี่ยอย่างล้อคันนี้ก็ใช้เป็น center lock นั้นเพื่อนอันนี้ล้อเบิกศูนย์นะครับที่เลนนาโซ่นะ นี่เป็น center lock ตรงกลางเลยทุกคนดูเห็นปะ นี่ แล้วก็ตรงฝา center lock เขาจะเป็นสีดำนั้นเพื่อนส่วนคันนี้ก็จะเป็นเบรกเซรามิกติดรถมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสีคาลิปเปอร์คันนี้ทางเจ้าของเขาก็ config เพิ่มมาเป็นสีเหลืองนั้นเพื่อนเพื่อให้มันเข้ากับสีรถนะครับนี่เป็นไงตัวรถสีเหลืองแล้วคาลิปเปอร์ก็ต้องเป็นสีเหลืองด้วยนั้นเพื่อนเห็นปะ นี่แล้วคันนี้ก็ยังมีลิฟต์ยกหน้าด้วยนั้นเพื่อนเห็นปะ อันนี้ก็เป็นออปชั่นเพิ่มนะ lifting ยกหน้านะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้าง อย่างกระจกมองข้างอันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนแท้นั้นเพื่อนก็คือจากเลนนาโซเลยอันนี้คือเป็นออปชั่นจากศูนย์โรงงานเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้สเกิร์ตข้างก็จะเป็นของ Vorsteiner นะครับทุกคนแต่ว่าเป็น forged carbon นะนี่ผมไม่ดู คือมันสวยมากเลยอะแบบเป็น forged carbon อะแบบมันเป็นคล้ายๆลายหินอ่อนนะเพื่อนแล้วก็ตรงนี้นี่ ช่องดักลมเป็นของ Novitec นั้นเพื่อนตรงนี้จะเป็นคาร์บอนเล็กๆนะครับเห็นปะ เป็นช่องดูดอากาศนั้นเพื่อนโหบอกเลยว่ารายละเอียดเยอะมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ด้านหลัง นี่เป็นไงด้านหลังโหดไหม ด้านหลังก็จะเป็น ตัวสปอยเลอร์หลังของ Novitec นะครับทุกคนก็เป็นคาร์บอนเนาะนี่เลยให้ดูนี่ เป็นคาร์บอนนะครับของ Novitec นั้นเพื่อน อ่ะเดี๋ยวก็เถิบลงล่างเห็นปะนี่ คันนี้ก็มีทำการเปลี่ยนท่อด้วยนะเพื่อนเป็นท่อของลาลินี่นะครับบอกเลยว่าลั่นมากแต่รู้สึกว่า diffuser น่าจะยังเป็นของเดิมอยู่นะเพื่อนก็คือจะเป็นสีดำด้านปกติเนาะแล้วก็สิ่งด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็คือเป็นสีเหลืองเนาะมันก็ดูแบบดูตัดกันดีข้างบนเหลืองแล้วก็ตัว diff ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำด้าน รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นของเดิมรถนะครับทุกคนตรงนี้ แต่ว่าท่อนี้เปลี่ยนนะเป็นของลาลินี่บอกเลยว่าลั่นมาก ประมาณนี้นั่นเพื่อนส่วนห้องเครื่องให้ดูห้องเครื่อง กระจกอันนี้ก็คือเป็นออปชั่นเพิ่มนะครับทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็คือเสียเงินนะเดี๋ยวพาไปดูภายใน นี่เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง ปึ๊บนี่เรามาดูภายใน ที่เห็นจะชัดเลยก็จะเป็นไฟสองคืนนะก็เป็นของ Lambo อันนี้ก็คือเป็นออปชั่นเพิ่มนะภายในตรงนี้ก็จะเป็น Alcantara เนาะแล้วก็จะเดินด้วย stitching สีเหลืองอันนี้คือเป็นออปชั่นนะเพื่อนๆเนี่ยออปชั่นหมดเลย แล้วก็ตัวเบาะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็จะมีโลโก้หัวหมอน Lamborghini นะครับทุกคนนี่ เบาะปรับไฟฟ้านี่แล้วก็เดินด้ายเหลืองเบาะเป็นหนังทั้งตัวนะครับทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากัน อย่างคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 28.5 ล้านเท่านั้นนั้นเพื่อนสำหรับใครสนใจนะรายละเอียดของแต่งเฉพาะของแต่งก็ประมาณ2ล้านนะเพื่อนแล้วก็พวกออปชั่นต่างๆประมาณ 3-4 ล้านนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามผมได้แล้วกันนะเพื่อนคันนี้ขายอยู่นะครับนี่ประมาณ 28.5 เท่านั้นเพื่อนสำหรับใครสนใจนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก XIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
บอกเลยว่าหล่อมากนะเพื่อนคันนี้อ่ะสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะประมาณนี้นะใครชอบคลิปแนวนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เบิ้ลให้ฟังนั้นเพื่อนเพราะว่าตัวรถมันเสียงค่อนข้างดังมากนะครับเดี๋ยวจะรบกวนเพื่อนบ้านนั้นเพื่อนประมาณนี้เนาะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย